ทารกที่สะดือหลุดแล้วเนี่ยมีเลือดออกหรือมีลักษณะเป็นน้ำใสๆออกให้คุณแม่ดูแลแบบนี้ การที่สะดือหลุดนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะหลุดภายในหลังคลอดเนี่ยประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ไม่เกิน 1 เดือนนะ แต่ก็มีเด็กบางคนนะคะที่สะดือหลุดแล้วก็ยังมีเลือดออกซึมๆ หรือมีน้ำใสๆออกมา ให้คุณแม่ดูแลทำความสะอาดเหมือนตอนที่สะดือยังไม่หลุดค่ะ ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์หรือน้ำยาที่ได้มาจากโรงพยาบาลนะเช็ดให้ทั่ววนให้รอบเช็ดซ้ำสัก2ครั้ง แต่อย่าเอาสำลีก้อนเดิมมาเช็ดซ้ำนะคะ ให้ใช้สำลีก้อนใหม่ชุบแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็แหวกตรงนิดนึงตรงที่สะดือเขาหลุดแล้วเนี่ยแหละค่ะ เช็ดให้ทั่วนะคะ บีบแอลกอฮอล์เนี่ยให้หมาดๆก่อนนะคะ คุณแม่แล้วก็มาเช็ดตรง สะดือที่หลุดแล้วที่เราพบว่ามีเลือดหรือมีน้ำสีแดงๆอยู่นะ เช็ดให้แห้งให้ทั่วถึง คุณแม่ทำแบบนี้นะคะ เช็ดแบบนี้เช้าเย็นหลังอาบน้ำหรือหลังจากที่ลูกของเราโดนน้ำเปียกแฉะเนี่ย ก็ควรที่จะเช็ดทำความสะอาดให้แห้ง ไม่งั้นสะดือของลูกจะมีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับ อาจจะเกิดภาวะติดเชื้อได้ง่าย แต่ถ้าลูกคนไหนนะคะ ที่สะดือหลุดแล้ว มีติ่งเนื้อแดงๆอยู่เป็นติ่งเนื้อนะคะ อันนี้คุณแม่ต้องพาลูกเนี่ยพบคุณหมอ เพราะว่าติ่งเนื้อนั้นนะคะ อาจจะต้องรักษาโดยการจี้นั่นเองค่ะ สำคัญที่สุดนะคะ ต้องดูดีๆว่าเป็นติ่ง